สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างเกาะราชวิถีนะคะ แล้วก็เกาะพหลโยธินค่ะ เกาะราชวิถีนะคะ จะอยู่ทางขวามือนะคะ ส่วนเกาะพหลโยธินจะอยู่ทางซ้ายมือ ฝั่งที่รถ BTS กำลังผ่านนะคะ เป็นเกาะพญาไทค่ะนี่นะคะ จะมีโดมขาวๆ ส่วน ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ตรงนิ้วริศเนี่ยเป็นเกาะดินแดงค่ะ เผื่อเพื่อนๆนัดกันนะคะ จะได้นัดกันถูกนะ ส่วนเส้นทางที่จะไปนะคะ เกาะราชวิถีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทางเส้นนี้นะคะ เส้นราชวิถีไปรามานะคะ ไป โรงพยาบาลเด็กหันหลังมานิดนึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ลิจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปทำบุญที่มูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ โรงเรียนสอนคนตาบอดค่ะ ซึ่งอยู่ทางนี้นะคะ ก่อนถึงแยกตึกชัยนะคะ ก่อนถึงแยกตึกชัยจะไปโรงพยาบาลรามา หรือว่าสถาบันประสาทวิทยานะคะ แต่วันนี้ลิจะไม่เดินนะเพื่อนๆ ไกลค่อนข้างไกลนะคะ เกือบประมาณกิโลนึงนะคะ จากนี้ไปถึงแยกตึกชัยก็ประมาณเกือบกิโลค่ะ เดี๋ยวลิจะนั่งรถเมล์ไปนะคะ ลงตรง ป้ายรถเมล์โรงเรียนสอนคนตาบอดค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เป็นที่ที่ว่างนะ ไม่รู้ว่าอีกหน่อยตรงนี้จะเป็นอะไรนะคะ ก็ล้อมรั้วเอาไว้ ตรงนี้คือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่ ตึกนี้ที่ยังไม่เสร็จเป็นตึกเป็นอุบัติเหตุนะคะ เป็นศูนย์อุบัติเหตุ ไปค่ะ เดี๋ยวลิศจะพานั่งรถเมล์นะคะ ไปที่มูลนิธิคนตาบอดนะคะ หากเพื่อนๆไม่สะดวกมาเนี่ย เดี๋ยวเอาสแกน QR code ได้นะคะ เดี๋ยวไปเจาะให้ตรงด้านหน้าเลยว่าชัวร์จริงๆนะคะ ไม่ได้ว่าสแกนแล้วไปที่อื่นนะ รายได้ก็ไปถึงมูลนิธิจริงๆนะคะ ไปด้านหน้าแล้วเดี๋ยวไปเจาะให้ดูเลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากได้ที่เป็นใบนะคะ ซึ่งเอาไปลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งเป็น paper นะคะ เป็นกระดาษเนี่ยก็สามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ ไปบริจาคแล้วก็ให้เขาปริ้นให้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆดูท้องฟ้าวันนี้นะคะ เหมือนกับวันที่ลิศไปวัดโพเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่านะ เมฆเยอะๆแบบนี้นะ ฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะเราลงนะคะ เกาะราชวิถีก็คือ ถนนนะคะที่จะไปราชวิถีแล้วก็ไปเส้นพระราม6นะคะเลี้ยวซ้ายไปรามาก็เส้นพระราม6นะคะ ส่วนเกาะพญาไทก็รถเมล์ถ้าไปรอตรงนั้นเขาก็จะไปเส้นถนนพญาไทอะค่ะ เกาะนี่เขาก็จะเรียกตามชื่อถนนที่เขาจะไปอะนะคะ อย่างเกาะพหลโยธินเนี่ยเขาก็จะไปถนนพหลโยธินค่ะ ไปจตุจักรนะคะ อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเสียดายอย่างเดียวค่ะ คือ สะพานสกายวอล์กเนี่ยมันไม่เชื่อมเป็นวงกลมนะคะ เวลาท่านไหนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยขึ้นลงบันไดก็จะลำบากนิดนึง มันจะมีบันไดเลื่อนอยู่ทางเกาะพญาไทอยู่เส้นเดียวค่ะ แล้วก็บางทีเพื่อนๆก็จะใช้บริการ ในห้างนะคะ ซึ่งลัดออกขึ้นลงกันได้นะคะ ส่วนเส้น BTS เนี่ยเขามีนะฝั่งนี้ ฝั่งเกาะราชวิถีนะคะ ที่ลิศยืนอยู่เนี่ยถ้าหากเราตรงไปเราไม่ต้องขึ้นสะพานลอยนะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่ท่านไหนนะคะมา หาหมอนะคะ มาโดย BTS อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยเขาอยู่ทางนี้นะ ก็ขากลับเนี่ยเราไม่ต้องขึ้น มันจะมีลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนนะคะ ให้เราเดินเลี้ยวขวาไปทางนี้นิดนึงอ่ะจะเป็นบันไดเลื่อนแล้วก็จะเป็นลิฟต์ค่ะ เนี่ยรถเมล์ตรงเนี้ยไปได้หมดเลยนะ โรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งประเทศไทยอ่ะ เดี๋ยวไปง่ายๆนะคะเผื่อท่านไหนอยากทำบุญนะคะ เดี๋ยวรีบซื้อน้ำขวดนึงก่อนนะคะลืมเอาน้ำออกมา เข้ามาทางนี้ค่ะ ของกินเยอะอยู่นะในเกาะเนี้ย มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีพวกร้านเบเกอรี่ก็มีนะคะพรมาลี นี่ รองเท้านะคะ เสื้อผ้ามีกระเป๋าแบบมือสองราคาไม่แพงด้วย ร้านกาแฟค่ะ นี่ร้านเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวเราซื้อน้ำที่นี่ เอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่เย็น
น้ำเปล่า
ใช่ค่ะ
เอาแบบเย็นไหม
ไม่เย็นค่ะ ขอบคุณ ร้านนี้นะคะพรมาลีจะมี2เกาะนะคะ มีเกาะนี้นะคะ เกาะราชวิถีแล้วก็ตรงเกาะพหลโยธินค่ะ เกาะพหลโยธินจะเป็นร้านใหญ่นะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนจะซื้อขนมของฝากนะคะ ก็สามารถมาแวะตรงจุดนี้ได้ ส่วน5ดาวเนี่ยนะคะ ก็มี2เกาะเช่นกันนะคะ ร้านเขาอยู่ใกล้ๆกันกับพรมาลีเหมือนกันเลย ไหนๆเดินแล้วเดี๋ยวชี้จุดแล้วกัน มี ATM นะคะ หลายตู้เลยตรงเนี้ย ตรงทางที่จะตรงออกไป จะ BTS เนี่ยค่ะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าแข้งขาดี ถ้าแข้งขาไม่ดีเลี้ยวขวาไปนะคะ อย่าเพิ่งขึ้น นี่ไงโรตีสายไหมนะคะโรตีสายไหมน่าจะมี3เกาะเลยค่ะ บังเอิญอร่อยนะคะ อร่อยนะแล้วก็จะมีร้านนี้เพื่อนๆ ไก่โตเกียว เจ้านี้อร่อยค่ะ ไม่แพงด้วย เป็นพวกข้าวไก่คาราเกะนะคะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานนี่อยู่ตรงนี้ อ่ะออกก่อนนะคะเช้าๆเดี๋ยวรีบฝากนิดนึงชี้จุดเลย เกาะนะคะ <laughs> จะเห็น เกาะราชวิถีนะคะ อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย เช้าๆนะ เพื่อนๆดูนะนี่ ตรงนี้ รถเข็นตรงนี้นะคะ จะมีหมูปิ้งเจ้าอร่อย เพื่อนๆ อร่อยมากเลย เป็นหมูปิ้งโบราณค่ะ ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วนะคะ เจ้านี้ต้องมาโดนค่ะ ขายดีนะ เช้าๆนี่คิวยาวเลยแหละ ลิเคยมารีวิวพี่เขานะคะ อร่อยมาก คือเขาจะโขกเครื่องโขกอะไรเองอะเป็นหมูชิ้นไม่ใช่หมูบดอะค่ะ พอโขกเองนะมันจะได้รสชาติที่ไม่เหมือนกับหมูตบแปะไง มันจะหอมมันจะหอมเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปรถเมล์กันนะคะ ไม่เดินค่ะ เพราะว่าแดดร้อน อันนี้เป็นบัตรนะคะ บัตรฮอปค่ะ วันละ40 บาทนะคะ จะขึ้นกี่รอบกี่ครั้งกี่สายก็ได้ ต้องเป็นรถสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้ สีน้ำเงินแบบนี้ขึ้นไปเลย จะขึ้นผิดขึ้นถูก ขึ้นกี่รอบก็ราคา40นะคะ ภายในวันนั้นน่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เอาคันโล่งๆแล้วกัน เพราะว่า เขาผ่านหมดนะ 18ท่าอิฐว่างมากเลย แต่ไม่ไป 538 นี่ไปโรงพยาบาลสงฆ์โอ้ว่างค่ะ ลงหมดแล้ว ไปโรงพยาบาลสงฆ์ก็เลยตรงรามาไปนิดนึงนะคะ นี่เดี๋ยวริบแตะให้ดูนะ บัตรนี่นะ แตะอย่างนี้
เสียไปไหนมา
เหลือกี่บาทเนี่ยลืมดู แตะนะคะ เดี๋ยวตอนขาลงเนี่ย เราจะต้องแตะนะคะ อีกรอบหนึ่ง
มาไหนนะ
ให้ดูวิวค่ะ
ขนส่งเหรอ
ไม่เดิน
ทำไมไม่ไปให้มน ไอ้มนน่ะไอ้มนก็ไปขนส่งเหมือนกัน
ท่านไหนอะที่รอสาย8อะนะ
ไปยัง
ที่จะไปเดอะมอลล์ต้องไปรอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะข้ามสะพานไปรอฝั่งพหลโยธินนะ
แกไปมาแล้วเหรอ ไอ้มนไปหมอชิด ก็โดน
เพราะว่าฝั่งเนี้ยเขามารามาไงเขามาราชวิถี
ตั้งแต่อีมี่ กับอีมี่มันไม่รับผู้โดยสาร
บางคนขึ้นผิดฝั่งนะคะ
เขาร้องเรียนตั้งแต่ขับ559
ตอนนี้
แก
ตึก
มาแล้วใช่ไหม
โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ตึกนี้ยังไม่ได้เปิดให้เข้าใช้บริการนะคะ ตั้งแต่แผ่นดินไหวอะเพื่อนๆนี่
ไอ้มนก็ไป
เดี๋ยวเพื่อนๆดูเสาต้นสุดท้ายนะเนี่ยตรงนี้เขายังซ่อมอยู่นะคะ นี่
ไอ้มนก็โดนตั้งแต่นานแล้วมันไม่รู้ ที่นี่มันจะลาออกไงมันจะลาออก
ข้างในตรงนี้นะที่ได้เคยพาไป
มันก็เลยโดนถ้าหากว่าไม่ไปรายงานตัว
ตลาดนัดอะค่ะ สถาบันผิวหนังนะคะ
ไอ้ 55955คันนั้นน่ะ
โรงพยาบาลเด็ก
แต่คือไอ้มีอยู่นะ
ข้างในมีตลาดนะ ยังไม่ได้พาไปเลยนะคะตลาดโรงพยาบาลเด็กอะ
มันก็ต่อภาษีต่ออะไรไม่ได้มั้งอ่ะ
ตลาดโรงพยาบาลเด็กจะเป็นตลาดไม่ใหญ่ค่ะ ตลาดเล็กๆ
คราวนี้มันจะลาออกแล้วไงสิ้นเดือนเนี่ย เมียอยู่ เมียอยู่ผัวไปได้เงินเดือน32,000
อันนี้เป็นป้าย โรงพยาบาลเด็กนะคะ
ใช่
เดี๋ยวดูนะว่าเราจะ ไปกี่ป้ายนะคะ โรงพยาบาลเด็กหรือว่าสถาบันสุขภาพเด็กค่ะ
เวลาหลับมันไม่ดีแต่ก็ไป
ถ้าไปตลาดก็เข้าไปทางนี้ได้นะ
เป็นหัวหน้า
นี่ เนี่ยทางเนี้ย
เป็นหัวหน้าเขามันทำ
ทางตึกนริศราเนี่ยค่ะ ไปทำบุญที่โรงพยาบาลเด็กก็ได้นะคะ ท่านไหนที่แบบมีแผนจะทำบุญอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดอีกหนึ่งตลาดค่ะคณะ
เขาเลยเอาเขาก็เลยจ้างมัน 30,000 32,000
สาธารณสุขศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็ มีเวชศาสตร์เขตร้อนด้านในอีก
อยู่นี่มันไม่ดีหักอย่างเดียว
ตรงนี้อีกหนึ่งตลาดค่ะเนี่ย ตลาดนัดซอยโยธีนะคะราชวิถี 15
หักอย่างเดียว หักนู่นหักนี่หักแม่งทุกอย่าง
ผ่านกี่ตลาดแล้ว ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะมีอีกหนึ่งตลาด
อันนั้นมันไปโยนหักแถมปีใหม่มามันก็จะโบนัส
เราจะต้องลงแล้วค่ะเนี่ย ออก
เดือน อันนี้มีอะไร
เร็วไหม
ทำงานก็หลายเหนื่อย เหนื่อยก็เหนื่อยนอนก็ไม่ทันนอนสี่
แตะนะคะอีกรอบนึง
ไปไหนคะ ดอนเมืองจ้ะ ดอนเมืองเสียสอง
รู้สึกว่าจะลงเร็วไป
ทำแล้ว
<laughs> รู้สึกว่าจะลงเร็วไปหนึ่งป้ายนะ <laughs> ตรงข้ามวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก เราต้องลงตรงโรงเรียนสอนคนตาบอดอะ ลงมาแล้วก็เดินกันค่ะ <laughs> ไม่ยอมเดินนะคะ นี่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ รถทุกสายนะคะ ที่ผ่านตรงเกาะราชวิถีอะพี่ๆมาได้หมดเลย แต่ต้องระวังพวกสาย18นะคะ ถ้าเราไม่กดไม่เตรียมตัวลงเนี่ยเขาจะชิดขวาไปแล้วเห็นไหม แล้วถึงไม่ขึ้นนะคะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องขึ้นสาย18ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นสาย18เดี๋ยวเขาจะชิดขวานะคะ เราจะต้องเดินข้ามถนนนะคะ18 12ค่ะ เขาจะเลี้ยวขวาตรงแยกตึกชัยอะนะคะ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ตรงนี้เป็นปั๊มอ่ะ เมื่อก่อนจะเป็นปั๊มปตท.นะคะ ตอนนี้เป็นเซเว่นไปแล้ว เดินนิดเดียวนะคะเนี่ยประมาณจากจุดที่ลิฟต์เดินลงผิดเนี่ยก็เดินประมาณ150 เมตรนะคะ จะถึงแล้วค่ะข้างหน้า บางท่านน่ะ จะสแกนจะอะไรทำบุญน่ะก็ระวังใช่ไหมคะ กลัวว่าเดี๋ยวจะไปสแกนไปให้กับพี่มิจฉาชีพไปซะอย่างนั้นนะคะ หรือว่าเบอร์เป็นของมิจฉาชีพไปอะไรแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีคนแอบอ้างเยอะนะคะ เรื่องการทำบุญน่ะ ก็ต้องระวัง ทีนี้ใน1ปีอะไรก็จะมีงบนะคะ แบ่งงบทำบุญ ส่วนมากก็จะทำต้นปีเนี่ยค่ะ แล้วก็ ทุกวันนี้ก็จะมีเบี้ยใบ้รายทางนะคะ ที่หยอดกล่องบริจาคบ้าง ทำกับคนบ้างนะคะ มีโอกาสก็ทำได้เรื่อยๆค่ะมีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยนะคะแล้วแต่ความสบายใจของเราเลย เรียกว่าการทำบุญเนี่ยมันเป็นการทำให้ใจเรามันชุ่มชื่นอ่ะมันเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงใจเราเหมือนกันนะมันเป็นลูกโซ่ค่ะเราทำไปเราไม่ได้คืนกลับมาจาก คนที่เราทำหรืออะไรที่เราทำหรอกแต่เราได้คืนกลับมาจากสิ่งอื่นอ่ะเพื่อนๆรอบตัว หนึ่งคือใจเรามีความสุขแล้วใจเราสบายแล้วนะคะ นั่นคือการทำแต่พอดีนะพอกับตัวเองอ่ะหากเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่สบายใจมันรู้สึกเบียดเบียนตัวเองอ่ะอันนั้นเราก็ไม่ได้บุญเหมือนกันนะ นกน้อย <laughs> เนี่ยตรงนี้จะมีทางเดิน ฟุตบาทนะจะมีทางเดินสำหรับคนตาบอดพี่ๆเห็นไหมเป็นปุ่มเหลืองๆเนี่ย เวลาลิศเดินตามปุ่มเนี่ยนานๆลิศยังรู้สึกเมื่อยเลยนะ <laughs> เมื่อยเท้านะคะ ถ้าหากมาจากโรงพยาบาลรามาสถาบันมะเร็งหรือสถาบันประสาทเนี่ยก็เดินข้ามถนนนะคะมีสะพานอ่ะ มีสะพานลอยมีสกายวอล์กอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนั้นค่ะ คลิปนี้เราจะไป ปิดคลิปกันแถวหน้าโรงพยาบาลรามานะ เผื่อพี่ๆมาทางโรงพยาบาลรามาก็เดินมานิดเดียวนะคะอยากทำบุญแบบว่าให้เป็นเงินไปเลยอย่างเงี้ยก็สะดวกนะคะ ท่านไหนต้องการลดหย่อนภาษีก็ขอ กระดาษเลยนะคะเป็นกระดาษลดหย่อนภาษีเอาไปยื่นกับสรรพากรนะคะตอนช่วงต้นปี หรือถ้าเพราะว่าบางท่านทำออนไลน์ไม่เป็นไง ตัวลิศยังทำออนไลน์งงๆเลยนะคะ <laughs> ตัวลิศนี่ยื่นกับกรมสรรพากรทุกปีนะต้นปีด้วย <laughs> เปิดมาปุ๊บลิศไปยื่นเลย นี่ตรงนี้นะคะ เอ้ยน้องๆรับสมัครด้วยอ่ะนี่ ลิศให้เบอร์นะเผื่อมีท่านไหนนะคะ มีลูกหลานหรือคนรู้จักที่เขาเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ เนี่ยเป็นมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะนี่ลิศอ่านตามป้ายเขาเลยนะ เพราะว่าเวลาลิศเรียกชื่อแทนเนี่ยลิศจะเรียกเป็น ผู้พิการทางสายตานะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าทำไมไม่เรียกผู้พิการทางสายตาเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อเขานะคะเป็นชื่อมูลนิธิเลย ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ท่านไหนที่มาไม่ได้นะคะก็สามารถสแกน QR code กันได้ค่ะเติมรักเติมบุญนะคะร่วมบริจาคช่วยเหลือและสนับสนุนผู้พิการทางการเห็นนะคะ จะเป็นพร้อมเพย์นะคะสามารถสแกนได้เดี๋ยวริดูให้สแกนได้ไหมเอ่ย ตัวใหญ่พอไหม นิ่งๆไว้นะคะท่านไหนแคปหน้าจอไม่สะดวกก็แคปหน้าจอไว้ก่อน มีเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรก็02นะคะ354 8365ถึง68นะคะเผื่อท่านไหนติดต่อสอบถามแล้วก็อันนี้เป็นเพจนะคะของเขามูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ บริจาคผ่านระบบ e-donation นะคะ โดยการสแกน QR code ตรงนี้นะคะที่ลิจ่อเนี่ย ก็รายได้ก็จะไปสมทบทุนการศึกษาน้องๆนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะสมทบทุนเพื่อการพัฒนาทักษะสร้างอาชีพที่มั่นคงแก่คนตาบอด สแกนได้ทุกธนาคารนะคะเงินบริจาคลดหย่อนภาษีได้ก็จะเข้าระบบเลยนะคะท่านไหนที่ทำออนไลน์เขาก็จะเข้าไปในระบบให้เลยส่วนท่านไหนที่อยากได้กระดาษก็ตรงเข้าไปนะคะนี่ตรงนี้ ปีนี้ลิศบริจาคแล้วนะคะวันนี้ลิศจะไม่ได้เข้านะคะเดี๋ยวชี้ให้ดูค่ะจุดที่เป็น paper คือตรงนี้เลี้ยวขวานะคะสามารถเข้าไปขอใบ ลดหย่อนภาษีได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎค่ะ เวลาลงป้ายฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้ามาทางฝั่งตรงข้ามนะคะสาย28ก็ผ่านอ่ะจะลงตรงนู้นป้ายตรงนู้นนะคะแล้วข้ามถนนมาข้ามตรงนี้ดีกว่านะคะเดินมาข้ามทางนี้ดีกว่าเป็นทางม้าลายค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะพี่ๆเนี่ยสะพานลอยนะคะถ้าไหวนะ ป้ายด้านหน้านะคะ มีร้านจำหน่ายสินค้าโครงการหลวงด้วยทางเนี้ย ขวามือค่ะเพื่อนๆมูลนิธิศิลปชีพนะคะร้านจำหน่ายสินค้าร้านภูฟ้ามูลนิธิรามาธิบดี ป้ายลูกศรชี้ไปทางซ้ายค่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางแยกนะคะ คลิปนี้ไม่นานค่ะ <laughs> คลิปนี้แบบว่าขี้เกียจเดินอีกต่างหากนะคะพาพี่ๆนั่งรถเมล์ สลับกันนะเพราะเอาจริงๆนะคะพี่ๆจะมาทำบุญที่เนี่ยถ้ามาจากอนุสาวรีย์ชัยอ่ะเดินก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เดินได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้ามันร้อนก็ไม่ไหวนะคะ วันนี้ลิศก็เลี่ยงร้อนนะคะ ขึ้นรถแอร์เมื่อกี้15 บาทค่ะก็เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ35 บาทใช่ไหมลิศนั่งอีก2เที่ยวได้นะคะ2เที่ยวก็เกินแล้วล่ะ เพราะเขาสตาร์ท15 บาท เกินแล้วก็อยู่ในงบ40 บาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆลืมสแตมป์ออกนะคะไอ้บัตรฮอปเนี่ยเขาก็จะไปหักเรานะหักเรา5 บาทมั้งคะวันต่อไปอ่ะ เนี่ยบัตรแบบนี้ค่ะซื้อกับกระเป๋ารถเมล์นะคะ เขาจะมีเงินอยู่ในนี้ให้รู้สึกว่าจะกี่บาทไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าถ้าท่านไหนไม่ได้ซื้อกับกระเป๋ารถเมล์เดี๋ยวลิศแท็กตะกร้าไว้นะคะมีขายใน Shopee นะคะ Shopee ออนไลน์ แตะหน้าจอหนึ่งทีนะคะก็จะเจอตะกร้าที่ลิศแท็กผลิตภัณฑ์เอาไว้นะ แล้วก็หรือไม่ก็คำอธิบายนะคะคำอธิบายเพิ่มเติมหลังชื่อคลิปอะค่ะกดเข้าไป ตรงจุดนี้นะคะเป็นแยกตึกชัยค่ะ ถนนราชวิถีนะคะตัดกับถนนพระราม6นะคะพระราม6นี่จะขวางเราอยู่นะ ตรงนี้เป็นอาคารสมเด็จพระเทพนะคะ ตรงข้ามไปเนี่ยเป็นสถาบันประสาทวิทยาสถาบันประสาทวิทยาเนี่ยไม่ใช่คนเป็นโรคประสาทอย่างเดียวนะเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบประสาทเส้น ต่างๆนะคะประสาท ต่างๆในร่างกายเราเนี่ยพวกสั่นพวกอะไรพวกนี้ก็คือระบบประสาทนะคะบางท่านบอกมาหาหมอสถาบันประสาทนึกว่าเป็นโรคประสาทไม่ใช่นะ ทางนี้นะคะถ้าหากเราไปจะไปตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังได้ค่ะ ไม่ไกลแล้วนะคะ เราเลี้ยวซ้ายมาทางโรงพยาบาลรามานะคะ นี่ จะมีป้อมตำรวจอยู่ตรงเนี้ยตรงหัวโค้งเนี่ย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เป็นสกายวอล์กนะคะเชื่อมไปสถาบันมะเร็งนะคะอยู่ตรงนี้ตึกชมพูแล้วก็โรงพยาบาลรามาอยู่ตรงข้ามกันกับ องค์การเภสัชค่ะเพื่อนๆเนี่ยถ้าหากมาโรงพยาบาลรามาแล้วก็เดินสกายวอล์กยาวๆมานะคะแล้วก็มาลงทางนี้ได้ ชีโบชีเบก่อนนะคะเนี่ยลงนี้เลยนะคะ ไปบริจาคกัน ไปทำบุญกันค่ะ ตัวลิศอะเวลาลิศไปไหนอะถ้ามีงานอะไรต่างๆถ้ามีสมาคมหรือมูลนิธิ เพื่อคนตาบอดอะไรพวกนี้ลิศจะพยายามไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ร่วมบริจาคกันนะคะลิศมีความรู้สึกว่าพวกเขาเก่งมากอะที่เขามองไม่เห็นแล้วเขาสามารถทำอะไร ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะบางคนมีอาชีพมีอะไร เป็นของตัวเองนะคะ อย่างเราเนี่ยตาดีๆกินอะไรนะเอาเรื่องง่ายๆเลยอะเรายังมองเห็นนะคะว่ามีอะไรแปลกปลอมอยู่ในอาหารเราไหมอะส่วนพวกเขาเนี่ยไม่รู้เลยนะคะตักเข้าปากเข้าปากไปอะไรอยู่ในนั้นบ้างก็ไม่รู้ อันนี้เรื่องง่ายๆเลยนะคะสำหรับลิศเนี่ย บางทีเรากินไปเราเจอตัวแมลงตัวอะไรที่มันแบบ มันต้องทิ้งอะค่ะแต่สำหรับเขาเขาไม่สามารถรู้เลยนะว่ามีอะไรอยู่ในนั้นอะ การใช้ชีวิตอะไรของเขามันต้องใช้ความอดทนและพยายามมากนะคะ ปีนี้ลิศมาลิศไม่เจอน้องเป็กกี้ น้องเป็กกี้เมื่อปีก่อนนู้นลิศมาลิศเจอเขานะคะเขาเป็น เหมือนกับเหมือนภูมิแพ้อะไรน่ะ เขาเป็นสายตาเขาเนี่ย คุณหมอบอกว่ามันโอกาสมันจะบอดอะไปเรื่อยๆทุกวันนะคะแต่ปีนี้มาน้องเขายังไม่ได้มาทำงานค่ะ เห็นพี่ที่ลิศคุยด้วยบอกว่า น้องเขาก็ยังทานยาอยู่นะคะก็ยังดีใจที่เขายังมองพอมองเห็นนะคะ ปีก่อนนู้นลิศมา เขาดูปกติเหมือนคนธรรมดามากเลยค่ะก็มานั่งแบบเป็นเจ้าหน้าที่อะนะคะแต่พอลิศเขียนอะไรเนี่ยเขาต้องใช้แว่นขยายแบบหนาๆเหมือนแว่นขยายส่องแบบส่องอะไรพวกนี้นะคะมาส่องดูอ่ะเพราะว่าสายตาน้องเขามองไม่ค่อยเห็นค่ะ ตรงนี้นะคะ สถาบันมะเร็งแห่งชาติได้เคยเข้าไปขออนุญาตถ่ายทำร้านอาหารด้านในนะคะท่านรองผอ.ใจดีมากอ่ะที่เนี่ยเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นองค์การเภสัชนะคะ ท่านไหนจะไปซื้อยาก็ตรงไปสะพานลอยนิดนึงนะคะ ซ้ายมือ ยาไม่แพงค่ะ เป็นขององค์การเภสัชแล้วก็มีเภสัชกรแนะนำด้วยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็โรงพยาบาลรามา ท่านไหนหิวข้าวนะคะ ในองค์การเภสัชเนี่ย มีร้านอาหารนะ ราคาไม่แพงด้วยอ่ะ มีข้าวแกงมีอะไรของกินนะคะ อยู่ด้านในตรงเข้าไปขวามือนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ โอเค เราจะปิดคลิปกันตรงนี้แล้วนะคะ ป้ายรถเมล์เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาเพื่อนๆไป โบเบ้สะพาน3นะคะ โบเบ้ station น่ะ เดี๋ยวเรารอรถกันตรงนี้ค่ะ ป้ายรถเมล์องค์การเภสัชนะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลรามาธิบดี วันนี้ปิดคลิปตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาทำบุญกันนะคะ หรือไม่ก็สแกน QR code นะคะ ถ้าไม่ได้มาทำบุญ ช่วยบริจาคเป็นการเสริมสร้างอาชีพให้น้องๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีสาย8มาพอดีเลยลิต้องไปสาย8เพื่อนๆ เตรียมตั๋วเลยนะ